ต้มเปรตปลาไหลใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องจ๋าปลาไหลตัวใหญ่ๆอวบๆข่าตะไคร้นักๆนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก เปรี้ยวๆต้มแบบแซ่บอีสานบ้านเองเนาะจ้ะเนาะมาเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า กินแซ่บๆต่างแดนกับป้า kwang สาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วเด้อจ้าเด้อวันนี้พี่น้องจ๋าโอ้โห เมนูนี่นะคะ แซ่บสุดติ่งกระดิ่งแมวอีกแล้วพี่น้องต้มเปรตปลาไหลจ้าพี่น้องจ๋าต้มเปรตปลาไหลใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ ต้มแบบอีสานบ้านเองเนาะค่ะเนาะเด็ดเด็ดเลยก็คือแบบว่า ปลาไหลตัวใหญ่จ้ะพี่น้องปลาไหลส่งออกต่างประเทศแกเอ้ย นี่เด้อฉันจะอวดแกเด้อโอ้ย นี่ปลาไหลแกเอ้ย ตัวใหญ่ๆอวบๆไม่เหรอ มาครึ่งท่อนจ้ะพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดวันนี้กินกับ ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวหอมๆหนึ่งเซตใหม่ๆจ้ะพี่น้องร้อนๆควันหุยๆต้มเป็ดก็ควันหุยๆคือกันจ้ะแกเอ้ย ออกมาจากเตาร้อนๆโอ้ยวันนี้อยากคักพี่น้องอือใส่นี่เด้อมันจะได้ กระติกเขามันจะได้ไม่บังเนาะแกเนาะปิดไว้ ป๊าดวันนี้ผักก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะเนาะผักก็มีแบบผักแบบบานๆเนาะจ้ะผักชีเลือดแล้วก็มีแรดิชนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีผักเอ่อผักผักกาดเนาะจ้ะเนาะ อ่ะมา สดน้ำแซ่บๆไหมเหรอแกเอ้ย โอ้โหใส่หน่อไม้ส้มด้า อืม เปรี้ยว เปรี้ยวคัก ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ไม่กินปลาไหลเด้อจ้ะเด้อบางคนไม่กินปลาไหลเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าป้า kwang นี่กินมาแต่น้อยนะจ๊ะ อืม อือหือ เนื้อเปื่อยๆโอ้ยแกเอ้ย นี่รูดเอาที่ดีกว่านะวะแกเอ้ย อืม มะเขือเทศก็ใส่จ้ะ หน่อไม้ส้มจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มมันจะเป็นแบบกลมๆเนาะจ้ะเนาะแล้วมันจะเป็นแบบเส้นๆก็มีจ้ะ อืม ป๊าด สดน้ำโกโกก <laughs> ต้มนานจ้ะ ปลาไหลเนี่ยต้มนานๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะป้า kwang ก็ต้ม ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ อืม เนื้อโอโยพี่น้องจ้ะ นี่ กระดูกมันแข็งจ้ะ กระดูกมันแข็ง <laughs> คนอีสานบ้านนอกเองเนาะจ้ะเนาะ กินมือกินใหม่เป็นไรไปเนาะ แซ่บ อืมข่า ตะไคร้อะ อืม อืม ตอนน้อยๆป้า kwang ไปแทงปลาไหลกับพ่อจ้ะ ตามพ่อไปแทงปลาไหลเนาะตอนน้อยๆยังไม่เข้าโรงเรียนแกเอ้ย ปลาไหลที่เขาใช้แบบนี้เนาะเจ้า คนอีสานคนโคราชที่เขาเป็นไม้แทงที่มันเป็นแง่งแบบเนี้ยจ้ะ อืม พ่อพาไปแทง แต่จะไม่ตัวใหญ่ปะนี่จ้ะพี่น้องที่ป้า kwang กินน่ะ มันก็จะตัวน้อยๆเท่านิ้วก้อยจ้ะ กระดูกอ่อนๆไหมหรอ กินหมดตัวเฉย อืม กระดูกสันหลังอยู่นี่ อืม เนื้อมันมันพี่น้อง เนื้อแน่นเนื้อมันจ้ะ ไม่มีคาวเลย ไม่มีคาวเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ข่าตะไคร้ใบเยอะๆใบไข่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเยอะๆด้วยจ้ะ หอม หน่อไม้สนแผ่นใหญ่ๆ ใส่หอมใส่เอ่อ ผักชีเลือดจ้ะ หอมหอม ใบมะกรูด แซ่บคักจริงๆ ไม่ได้กินนานจ้ะพี่น้อง หลายปีค่ะ มันจะมาแบบนี้เด้อพี่น้องเขาแช่แข็งมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ เขาตัดหัวตัดหางมันทิ้งไหมแกเอ้ย มันมีหัวจ้ะ มีมาช่วงครึ่งท่อน <laughs> พอได้กินจ้ะ พอได้มีแรงเนาะแกเอ้ย อืมดูจ้ะ ก้างแข็ง ดูเนื้อโอโย อืม รสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดน้ำมะขามเปียกเลยเออ อืม ข่า ข่ากับหน่อไม้ส้มนี่สีสันเดียวกันเลยแกเอ้ย อืม หน่อไม้ส้มใส่หลายหลายหน่อไม้ส้มนี่ล้างน้ำครั้งหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไม่ล้างน้ำเนี่ยมันจะเปรี้ยวเกินจ้ะ ล้างน้ำครั้งหนึ่งแล้วก็มาต้ม อืม มะขามเปียกดู พวกปลาไหลพวกปลาสดต่างๆนะพี่น้องจ๋า ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาแบบคาวเนาะจ้ะเนาะพวกปลาพวกปลาไหลต่างๆมันจะมีน้ำเมือกคาวเกาะอยู่ตามตัวไหมล่ะถ้าเราได้มาเนี่ยเราเอาแป้งนะจ๊ะแป้งมันแป้ง ข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าก็ได้หรือว่าแป้งทำขนมปังก็ได้จ้ะพี่น้องลูดลูดตัวปลาลูดลูดตัวปลาไหลเนี่ย ให้เมือกเขาลูดออกให้หมดจ้ะ ใช้แป้งลูดลูดสักพักหนึ่งแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะล้างน้ำทิ้งจ้ะ ไม่มีคาวเลยพี่น้องจ๋าสิ่งที่คาวมันคือตัวเมือกอะจ้ะ ที่ทำให้ปลาไหลทำให้ปลาของเราคาวเนี่ยมันจะเป็นตัวเมือกนั่นแหละจ้ะเอาตัวเมือกออกก่อนทำกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ก็จะไม่คาวจ้ะพี่น้อง อืม ใหญ่คัก อืม อืม อื้อหือ สดน้ำร้อนๆมีแรงจ้ะ อืม รสชาติกลมกล่อม นักเปรี้ยว มันได้เปรี้ยวจาก หน่อไม้ส้มจ้ะได้เปรี้ยวจากมะขามเปียกได้เปรี้ยวจาก มะเขือเทศพี่น้อง ใส่สมุนไพรหลายๆแกเอ้ย ข่า ตะไคร้ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงหัวนะคะเนี่ยแข็งๆนิดนึง รูดไม่ไปด้วยจ้ะ เขาตัดหัวมันออกนะจะเป็นช่วงแบบ ช่วงกำด้นเนาะ คิดว่าเนาะ อืม ป๊าด อืม สุดยอดเลย หมดเกลี้ยง ปลาไหลแซ่บๆหมดเกลี้ยงหายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> แซ่บคักพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ป้า kwang สาวโคราช สาวไทยในต่างแดนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ